ขอ นอบน้อม ต่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ น้อมกราบพระอาจารย์เถระ พระไร้นามพ่อผู้ให้ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณต่อสัพพะ ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยเสียงเกล้า เคารพในสัจจะแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด และ ขอความเจริญในพระสัทธรรม ความเป็นจริงตลอดกาลตลอดเวลา ต่อสัพพะดวงจิตดวงวิญญาณ ทั้งหมดที่รับรู้รับทราบและญาติมิตรพี่น้อง กลุ่ม หมอรู้แจ้งจิต นำโดยแม่สุรัตน์เพชรจางและทีมหมอ ตลอดถึงญาติมิตรพี่น้อง ญาติธรรมทั้งหมด วันนี้ก็มีโอกาส ได้มาเติมองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต เมื่อวานก็ เป็นวาระ ของการแสดงธรรม ให้กับผู้ปฏิบัติ ช่วง สาย แต่วันนี้ก็เป็นวาระของท่านอื่น พระ อาจารย์รูปอื่น ก็เลยมีเวลา ทีนี้ ก็ได้แสดงธรรม เกี่ยวกับวิชารู้แจ้งจิตเมื่อวาน ก็การปฏิบัติธรรม สำคัญ ที่สัมมาทิฏฐิ ท่านใดที่ยังไม่ได้ฟังนะ ก็เข้าไปเปิดฟัง ในที่ ได้โพสต์ ไว้ ถ้ามีเฟซก็สามารถเปิดฟังได้แต่ถ้าไม่มีเฟซบุ๊กก็อาจจะ
หนู
เปิดฟังไม่ได้
แล้วหมากินอะไร
เมื่อวานได้แสดงไว้ประมาณ1 ชั่วโมง ก็มีความครอบคลุมรอบรัดทั้งหมด ทำให้เป็นที่สนใจ ของ ผู้ปฏิบัติ
ดีเลย
ซึ่งก็ หลากหลาย ตั้งแต่ วัยรุ่น ก็คือหนุ่มสาว จนถึงผู้เฒ่า80 กว่า ที่สวรมก็มี88อายุ88 ปี ก็ อาจจะ มี อายุมากกว่านั้นแต่ว่าที่สวรมเนี่ย มีอายุ84กับ88พระอาจารย์จะพูดบ่อย88 และทำไมต้องมาปฏิบัติกันอีกก็เพราะไม่รู้นั่นแหละ ถามว่าทำไม ถึง ต้องเข้าคอร์สนี้นะทำไมมานั่งตากระพริบกระพริบอยู่เนี่ย คุยแบบสนุกกัน ก็เพราะไม่รู้นั่นแหละ ทำไมต้องปฏิบัติทำไมต้องมีการปฏิบัติก็เพราะไม่รู้ ถ้ารู้แล้วก็หยุดปฏิบัติ เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ ในความเป็นธรรมเนี่ย มีความสมบูรณ์พร้อม ธรรมที่เป็น ธาตุตั้งต้นต้นธาตุต้นธรรมเป็นธาตุต้นกำเนิดซึ่งก็คือจิตนั่นแหละ จิตเป็นธาตุ ชีวิตเป็นธาตุต้นกำเนิดเป็นธาตุก่อเกิดสรรพธรรม เป็นต้นธาตุต้นธรรม คำว่าต้นธาตุต้นธรรมก็คือ ก่อนจะมีอะไรก็มีจิตอยู่ก่อนคำว่าก่อนก็คือต้น ทางใต้ ก็พระที่บวช เขาจะเรียกชื่อว่าต้น ต้นแล้วก็ตามด้วยชื่อ เช่นว่าพระมหาบุญเลิศเนี่ยก็เขาพูดว่า ต้นเลิศต้นเลิศ พูดภาษาใต้บ้าง ต้นเลิศ ถ้าจะว่าชื่ออื่นก็ มีต้นแล้วก็ตามด้วยชื่อ คำว่าต้นก็คือผู้นำ ผู้นำก็คือ หมายถึงเป็นหัว เป็นหัวเป็นประธาน เป็นหัวหน้าเป็นประธาน เป็นผู้เดินก่อน เช่นว่าเดินก่อนตอนไหนนะ ตอนที่ จะได้สายสิญจน์พาผู้วายชน ที่เขาเบก ไปสู่เชิงตะกอน สมมติว่าจากที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ในวัดแล้วก็ไปที่ป่าช้า ที่ประชุมเพลิง ก็พระนั่นแหละนำ เรียกว่าพระนำทาง คำว่านำหรือต้น และเป็นประธาน ก็คือกันเพราะนั้นจิต เป็นธาตุตั้งต้นเป็นต้นธาตุต้นธรรม ธรรมทั้งหลาย ก็มีจิตตั้งต้นก่อน มีจิต อยู่ก่อนแล้วจึงมีธรรม จิตเป็นธาตุไม่เกิดไม่ดับไม่ใช่ว่าเกิดก่อนนะไม่ใช่จิตเกิดก่อนแล้วสิ่งทั้งหลายเกิดตามทีหลังไม่ใช่ จิตมีอยู่ก่อน จิตเป็นอยู่อย่างนั้นก่อน จึงชื่อว่าเป็นธาตุตั้งต้น เป็นต้นธาตุต้นธรรมเป็นธาตุต้นกำเนิดเป็นธาตุก่อเกิดสรรพธรรมเป็นหัวหน้าเป็นประธานมโนบุพพังธมาธรรมา ธรรมทั้งหลาย มีจิตเป็นหัวหน้ามีจิตเป็นประธาน มีจิตถึงก่อนมีจิตอยู่ก่อนมีจิต เริ่มต้น ชื่อว่าต้นธาตุต้นธรรม ธรรมทั้งหลาย ก็คือ นามธาตุรูปธาตุ เกิดมีขึ้นได้เพราะมีธรรมธาตุหรือต้นธาตุต้นธรรม ดังนั้นเราทั้งหลาย ไม่จำเป็นต้องรู้อะไรมากมาย ถ้ารู้แจ้งความจริง ก็คือต้นธาตุต้นธรรม และก็อาการทั้งหลายก็คือ นามธาตุรูปธาตุเท่านี้ก็พอแล้วนะ ไม่ต้องยุ่งยากนะ ไม่ต้องลำบากไม่ต้อง สับสน อ้อม หรือ ให้ยืดยาว เรียนรู้ถ้ามันยืดยาว ไม่จบ มีประโยชน์อะไรตายเปล่า ตายเปล่าก็คือ แทนที่ว่าจะได้ประโยชน์ จากการเกิดมาก็ตายเปล่าภาษา ตายเปล่าก็คือมันไม่ได้เกิดมรรคเกิดผล ทีนี้ ทำอย่างไรให้เกิดมรรคเกิดผล ก็ทวนกระแสกลับ การทวนกระแสกลับนั่นแหละคือมรรค เพราะว่า มรรค กับการปฏิบัติคืออันเดียวกัน มัชฌิมาปฏิปทาก็คือ การดำเนินหรือการปฏิบัติโดยสายกลางโดยความเป็นกลาง เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา การปฏิบัติกับปฏิปทาคืออันเดียวกัน ทีนี้ จะเรียกว่าการ ดำเนินก็ได้จะเรียกว่ามรรคก็ได้มรรคหรือปฏิปทา ปฏิปติก็คือ ความหมายก็คืออันเดียวกัน ความหมายก็คือมรรคนั่นแหละ ทีนี้ เราทั้งหลายเห็นได้ไหมว่าการทวนกระแสกลับ มันเป็นมรรควิธีที่ง่ายที่ลัด ที่ตัดตรง ไปสู่เป้าหมายเป้าหมายของทุกชีวิตคืออะไร เป้าหมายของทุกชีวิตคือวิมุตติก็ได้นิพพานก็ได้ ทีนี้การทวนกระแสกลับ กลับมา ที่ไหนอ่ะ ก็กลับมาที่จิตเพราะจิตเป็นธาตุตั้งต้น เป็นธาตุต้นกำเนิดเป็นธาตุก่อเกิดสรรพธรรมและจิตนี้ก็เป็นที่สุดจบด้วยไม่ใช่ตั้งต้นอย่างเดียวก็เป็นที่สุดจบเพราะนั้น ที่ตั้งต้นกับที่สุดจบก็คือที่เดียวกันก็คือเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นั่นเอง คำว่าว่างเปล่า อย่าไปมโน หรืออย่าไปวาดภาพ เอาว่ามันไม่มีอะไร คำว่าว่างเปล่าเนี่ยก็คือว่างเปล่าจากตัวตน ว่างเปล่าจากนามและรูป นามและรูปมันไม่มี นี่ก็คือว่างเปล่า หรือความหมายแห่งความเป็นตัวตนมันไม่มี นี่ก็คือว่างเปล่า คือความเป็นสังขารคือนามธาตุรูปธาตุก็ว่างเปล่าเพราะว่ามันไม่มีตัวตน ชื่อว่าอนัตตา ความไม่ใช่ตัวใช่ตนและพ้นจากนามธาตุรูปธาตุ ก็ไม่ใช่ตัวตนก็คือว่างเปล่าเหมือนกัน ที่เป็นสังขารก็ว่างที่เป็นวิสังขารก็ว่าง ความเป็นแห่งธรรม ที่ว่างเช่นนี้ต่อเมื่อทวนกระแสกลับมารู้แจ้ง การทวนกระแสกลับมารู้แจ้งนั่นแหละ เรียกว่ามรรค รู้แจ้งอะไรก็คือรู้แจ้งความเป็นจริง ก็คือความเป็นจริงที่ ต้องรู้ ความเป็นจริงที่ต้องเรียนรู้ความเป็นจริงต้องประจักษ์แจ้ง มีสิ่งเดียวเท่านั้น ก็คือจิตเพราะนั้นการที่ทวนกระแสกลับมารู้แจ้ง คือรู้แจ้งจิต ทวนกระแสกลับมารู้แจ้งนี้คือมรรค แล้ว ผลก็คือจิต ที่รู้แจ้งนั้น ดูว่าการรู้แจ้งนั้น การรู้แจ้งนั่นแหละก็คือผลการทวนกระแสกลับเป็นมรรคการรู้แจ้งคือผล แล้วผลที่ว่านี้ก็คือจิตเนี่ยเป็นเช่นไร จิตนี้ก็เป็นธาตุว่างเปล่าแต่รู้สุดก็เป็นวิสุทธิธาตุวิมุตติธรรม จะเรียกว่า เป็นที่สุดจบก็ได้ ก็คือพระนิพพาน มรรคผลนิพพาน จึงชื่อว่าไม่ตายเปล่า ถ้าเห็นความจริงอย่างเต็มหัวใจก็ไม่ตายเปล่าเกิดมา คือเกิดมาก็ไม่ได้มีใครเกิดสมมติ เกิดมาถือครองอาศัยภาชนะนี้เรียกว่า ไม่เสียประโยชน์เปล่าก็ได้ ถ้าเกิดก็ไปถามอีกว่าใครเกิด จริงๆไม่มีใครเกิดมันแค่มาอาศัยภาชนะนี้ เพราะว่าที่แล้วมา มันยังไม่เกิดมรรคเกิดผลหรือเกิดมรรคแล้วผลแล้วแต่ยังไม่จบ มันก็เลย เวียนวน อาศัย นามธาตุรูปธาตุอีก ถ้าไม่จบ ไม่สิ้น การเดินรู้การศึกษา ไม่หมดสงสัยก็ต้องอาศัยภาชนะอื่นอีกต่อไป แต่ เมื่อ ทวนกระแสกลับมารู้แจ้งจิต มันรู้แจ้งจิตได้ก็รู้แจ้ง เพราะว่าทั้งหมด แห่งธรรมมันก็มีอยู่ แค่นี้แหละ แต่ว่ามากกว่านี้เลย ใครคิดว่า เจดีย์นั้นถึงยอดสุดแล้ว ยอดสุดก็คือยอดแหลมอ่ะ แล้ว มันจะมีอะไรต่อมันมีอะไรไปต่อมันก็สุดแค่นั้นเพราะนั้นมันสมบูรณ์ในความเป็นเจดีย์ ก็คือตั้งแต่ฐาน จนถึง ที่สุด ที่สุดก็คือสุดยอด ทีนี้พระอาจารย์สอน ให้ไปที่ยอดเลย ไปที่ยอดก็คือไม่ต้อง เรียกว่าไม่ต้องเที่ยวปีนเขาอยู่ ไป บนยอดเขาเลย เมื่อไปบนยอดเขา มันก็ไม่ต้องเหนื่อย นี่เห็นไหม ถ้าไปยอดเขาเลยเนี่ยไปโดยวิธีใดอ่ะก็บอกแล้วว่าลัดสั้นตัดตรง นั่งเครื่องบินไปก็ได้ นั่งเครื่องบินแล้วไปลงบนยอดภูเขาเลย เมื่อ ลงบนภูเขายอดภูเขาแล้วก็มองเห็น โดยรอบทิศทางเรียกว่า360 องศาเห็นโดยรอบ การเห็นโดยรอบมันก็เห็นโดยรอบคือคลุม ทั้งหมด แล้วมันจะมีอะไร ให้สงสัย แต่ถ้าปีนป่ายจากข้างล่าง มันก็สงสัยไปเรื่อยเอ๊ะข้างบนเป็นเช่นไร พอมาถึงชั้นนั้น ที่สูงกว่านั้นเป็นเช่นไร ก็เหมือนปุถุชนก็สงสัยความเป็นอริยะ อริยะชั้นต้นก็สงสัยในความเป็นอริยะชั้นที่สอง อริยะชั้นที่สองก็สงสัยในอริยะชั้นที่สาม อริยะชั้นที่สามก็สงสัยในอริยะชั้นที่สี่ เรียกว่าสงสัยจน สมบูรณ์ในองค์ความรู้ทั้งหมดเลย สมบูรณ์ ในมรรคผล นิพพานก็คือมันไม่มีอะไรที่ จะศึกษาอีกเรียกว่าจบสิ้นการศึกษา เพราะมรรคผลนิพพาน ได้เต็มหัวใจ มรรคคืออะไรรู้ ผลคืออะไรประจักษ์แจ้ง แล้วนิพพาน ก็อยู่ตรงหน้า แล้วจะสงสัยอะไรกันอีก จะไปตั้งท่าหาอะไรกันอีกมันก็หมด ดังนั้นเราทั้งหลาย แค่ทวนกระแสกลับมา รู้แจ้งจิต รู้แจ้งธรรมก็จบสิ้นการศึกษา หมดสิ้นสงสัย ก็ไม่ต้อง ยุ่งยากไม่ต้องลำบาก จะเรียกว่าสุขาปฏิปทา ขิปปาปิญญาก็ได้ ปฏิบัติ ก็คือการดำเนินปฏิปทาเนี่ยการดำเนินที่ง่ายสุขาก็คือง่ายสุขาปฏิปทา ขิปปาก็คือฉับพลัน ปิญญาก็คือ รู้ยิ่ง ปิญญาอภิญญา ปิญญาก็คือ รู้ยิ่ง รู้ยิ่งได้อย่างฉับพลัน สุขาปฏิปทาขิปปาปิญญา นี่แหละ ที่พระอาจารย์สอนเจกนาสิทธิ์ ได้ประกาศความจริงนี้อยู่ทุกวัน เพื่อให้เห็น ความเป็นจริงในหัวใจ เกิดมรรคเกิดผล ไม่ถือเอาภาชนะนี้โดยเปล่าประโยชน์เรียกว่าไม่อาศัยภาชนะที่สมมุติชื่อคือมนุษย์ เสียประโยชน์เปล่าก็คือตายเปล่า ไม่ตายเปล่าแล้ว ถ้าเกิดมรรคเกิดผล แล้วจบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย ก็จะยุติกัน ยุติการแสวงหายุติการ ดิ้นรนค้นหายุติ เวียนว่ายในวัฏทุกข์ยุติการถือครองยุติการอาศัย ภาชนะอื่น อีก ไม่จบ ยุติการถือครองนามธาตุรูปธาตุ ละแล้วซึ่งสังขาร ก็คือนามธาตุรูปธาตุที่อาศัยในการศึกษา ไม่แม้แต่จะอาศัยเพราะว่าที่อาศัยเพื่อการศึกษาแต่บัดนี้รู้แล้วว่าคืออะไรก็จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัยแล้วก็จึงเป็นการละไม่อาศัย ในนามธาตุรูปธาตุ แต่การเป็นไปแห่งชีวิตก็ยังเป็นไปอยู่ไม่ใช่ว่าไม่อาศัยเสียเลย คำว่าไม่อาศัยไม่อาศัยเพื่อการศึกษาเพราะจบสิ้นการศึกษาแล้ว ดังนั้นเราทั้งหลาย จงทวนกระแสกลับมารู้แจ้งจิตเถิดเมื่อรู้แจ้งจิตก็จะรู้แจ้งธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ดังที่กล่าวไปไม่ยุ่งยากไม่ลำบากเลย ไม่สับสนไม่วกวน มันก็พ้นสงสัย ก็ยุติการปฏิบัติเรียกว่าการปฏิบัติมันจบ มันไม่มีต่อ การศึกษากับการปฏิบัติคืออันเดียวกันแหละมันจบสิ้นการศึกษาหรือจบสิ้นการปฏิบัติเรียกว่าจบกิจ กิจที่ควรทำ ก็คือการปฏิบัติ มันหมดแล้ว ที่รู้เนี่ย ไม่ใช่รู้หมด แต่มันหมดรู้แล้ว หมดรู้แล้วก็จบสิ้น ก็สุดกัน ไม่ใช่รู้หมดแต่หมดรู้จึงยุติกัน ไม่เหลือ ความยึดถืออันใด ความมีความเป็นอันใดไม่มี ไม่มีก็คือไม่มีการถือครองมันมีโดยอาการ โดยขันธ์ แต่ไม่มีการถือครองเท่ากับไม่มีสิ่งทั้งหลาย มี อย่าเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรซะเลยไม่ใช่ มันไม่มีอะไรซะเลยนั้น มันยังเป็นทิฏฐิเรียกว่าอุเฉททิฏฐิ ทิฏฐิว่าขาดศูนย์ ถ้ายึดว่ามี ก็มันเป็นทิฏฐิ ที่เป็นมิจฉาเรียกว่า สัตตตาทิฏฐิทิฏฐิว่ามีอยู่ ทิฏฐิว่าเป็นอยู่ กับทิฏฐิว่าขาดศูนย์ เพราะนั้นพ้นจากทิฏฐิทั้งมีและไม่มี พ้นจาก ธรรมที่ชื่อว่าเป็นธรรมคู่ เป็นทวิภาวะ ก็พ้นไปเสียทั้งสิ้นพ้นไปเสียทั้งหมดมันจึงจบมันจึงเกลี้ยงมันจึงสุด มันจึงไม่มีอะไรต่อ จะเรียกอะไรอีก จะเรียกว่าจบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดก็ได้ ขอสัจจะธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมดล้อมปลั่ง ด้วยองค์ความรู้ อันบริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวดจงแผ่ออกไปให้ไพศาลสำเร็จสำเร็จแก่สัพพะ ดวงจิตดวงญาณทั่ว สามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะอยู่ณภพภูมิใดมิติใดรูใดปรมาณูใดสู่พลังกดทับ ด้วยมนต์ดำคาถาคมใดด้วยอาฆาตพยาบาทใดด้วยสัจจะใด ด้วยแรงอาฆาต พยาบาทที่ ถือติด ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางเพราะความไม่รู้ จงมาลายให้สิ้นไป จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม สุดท้ายก็ด้วยอำนาจแห่งความไม่รู้คืออวิชชา จงมาลายหายสิ้นไปเถิดจงแจ้งประจักษ์ในธรรม เต็มหัวใจจบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัยพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดและจงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะมาเถิดทำหน้าที่ ช่วยพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอาจารย์และพี่น้องทั้งหมดอันเป็นสัจจะธาตุแห่งความเป็นพุทธะ หนึ่งเดียวกัน ทำหน้าที่รื้อสัตว์ขนสัตว์ให้หมดไม่เหลือปิดวัฏฏทุกข์ให้จบสิ้นในยุคนี้เป็นการทำหน้าที่รู้นามครั้งสุดท้ายไปด้วยกัน ทุกดวงจิต ดวงวิญญาณด้วยเถิด